Hello, uh, today we will present about uh, คำที่ลงท้ายด้วยคำว่า less นี้นะครับ ปกติว่าจะแปลว่าน้อยกว่านะครับ แต่เมื่อเจอคำว่า less นี้ครับอาอยู่ด้านหลังคำนาม หรือว่ามีคำนามแล้วตามด้วยคำว่า less นะครับ ซึ่งเป็น adjective นี้ครับ จะแปลว่า ซึ่งไร้ ไร้คำนามนั้นๆนะครับ ตัวอย่างเช่น pointless pointless นะครับ pointless แปลว่าไร้แก่นสาร ไร้สาระ ไร้ประโยชน์ ตัวอย่างจะคล้ายๆกับคำว่า point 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 โอ้ย แก แกพูดแบบมี point แบบมีสาระมากเลย แต่เมื่อเติมคำว่า less เข้าไปก็จะแปลว่า ไร้สาระ ไม่มีสาระ หรือความหมายอีกคำหนึ่งของคำว่า point คือแปลว่าจุดนะครับ pointless นี้นะครับ จะก็จะแปลว่า ไร้ซึ่งจุดหมายคือไม่มีจุดหมายนะครับ หรือว่าอีกคำหนึ่งนะครับที่เราเคยคุ้นเคยกันนะครับคำว่า homeless นะครับ homeless นี่แปลว่า ไร้ซึ่งบ้านนะครับ แปลว่าคนไร้บ้านเองนะครับตัวอย่างเช่นอ่า I am a homeless โอ้ฉันเป็นคนไร้บ้าน homeless ว่าไร้บ้านนะครับคำนามตามด้วย less นะครับ จะแปลว่าไม่มีคำนามนั้นๆอ่าเข้าใจง่ายๆ หรือว่าอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับที่เราเคยคุ้นหูคุ้นตากัน เช่นคำว่า wireless wireless wire นะครับ แปลว่าสาย ส่วนเมื่อเติมคำว่า less เข้าไปนี่ก็จะแปลว่าไร้สายนะครับ ก็คือ wireless ไร้สายนะครับ อย่างเช่น หูฟังไร้สายเขาก็เรียกว่า wireless นะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ endless end แปลว่าสิ้นสุด ส่วนคำว่า endless เนี่ยก็จะแปลว่าไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ตัวอย่างประโยคครับ เช่น my love is endless เออ ความรักของฉันไม่มีที่สิ้นสุด อืม กินใจมาก อ่า อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ tireless tireless นะครับ แปลว่าไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ซึ่งคำว่า tire เนี่ย แปลว่าเหนื่อยนะครับ พอเติมคำว่า less เข้าไปก็จะความหมายตรงกันข้าม แปลว่าไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยนะครับ ตัวอย่างหนึ่งก็คืออีกตัวอย่างหนึ่ง tasteless tasteless นะครับ แปลว่า ไร้รสชาตินะครับ taste แปลว่ามีรสชาติแปลว่ามีรสชาติแบบนี้ พอเติมคำว่า less เข้าไปก็ว่าไร้รสชาติแบบไร้ซึ่งรสชาติเลยอ่ะ ตัวอย่างสุดท้ายนะครับ hopeless นะครับ hopeless hope นะครับ แปลว่าความหวัง พอเติมคำว่า less เข้าไปก็จะแปลว่า หมดหวัง สิ้นหวัง โอเคสำหรับวันนี้นะครับก็แค่นี้ครับอย่าลืมลองเอาไปใช้กันดูนะครับ บ๊ายบาย